พอทรัมป์เข้ารับตำแหน่งเป็นไงฮะจำได้ไหมเชิญเซเลนสกี้ไปที่ทำเนียบขาวอ่ะเสร็จแล้วก็ทะเลาะกันออกทีวีทรัมป์บอกให้มาเซ็นนะปากกาสัญญาร่างไว้หมดแล้วที่เซเลนสกี้ไม่ยอม
ค่ะ
ก่อนที่ผู้นำจะมาจับมือจะมาเจรจากันเนี่ยข้างหลังเขาคุยกันหมดแล้วก็แสดงว่ามีข้อตกลงแล้วแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไปทะเลาะกันอย่างนั้นน่ะเหตุที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ยเพราะว่ายุโรปไม่ยอมเซเลนสกี้ก็เลยต้องมาเล่นบทออกทีวีและทะเลาะกับทรัมป์อันนี้เรียกว่าผิดคิวแต่เป็นการผิดคิวที่ว่ายุโรปเขาวางแผนกับเซเลนสกี้มาว่าให้เล่นอย่างนี้นะ ทีนี้พอมันแตกเป็นสามก๊กปุ๊บทรัมป์ยุโรปก็ไม่ฟังยูเครนก็หนุนเซเลนสกี้ให้สู้กับรัสเซียต่อมันก็ส่งผลมาถึงการเจรจาครั้งนี้ด้วย จริงๆอ่ะทรัมป์แกพลาดไปนิดนึง ก่อนที่จะคุยกับเซเลนสกี้เนี่ยแกต้องคุยกับ อี ยู ก่อน อี ยู ต้องโอเคด้วยถ้า อี ยู ไม่โอเคมันก็ยังไม่จบ ทีนี้มามาพูดเรื่องยูเครนก่อน นะฮะพอมันแตกออกเป็นสามก๊กอเมริกาดึงตัวออก อเมริกาก็บอกว่าฉันไม่สนับสนุนสงครามนี้นะฉันต้องการยุติสงครามนี้ให้เร็วที่สุดนะครับพอทรัมป์เข้ารับตำแหน่งเป็นไงฮะคุณกีตาร์จำได้ไหมเชิญเซเลนสกี้พิกกี้ไปที่ทำเนียบขาวอ่ะเสร็จแล้วก็ทะเลาะกันออกทีวีทรัมป์บอกให้มาเซ็นนะปากกาสัญญาร่างไว้หมดแล้วเตรียมที่เซเลนสกี้ไม่ยอมฮึดฮัดฮึดฮัด
ค่ะ
ออกทีวีก็เลย จากกันโดยไม่ได้ทานอาหารกลางวันนะฮะ กลับเลยยูเครน คุณกีตาร์คิดว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นธรรมชาติไหมมันมีอะไรแปลกประหลาดหรือเปล่า ในทางปกติในเรื่องของ business protocol เอ่อในเรื่องของเอ่อ protocol ในทางการทูตเนี่ย foreign affair เนี่ย ก่อนที่ผู้นำจะมาจับมือจะมาเจรจากันเนี่ยข้างหลังเขาคุยกันหมดแล้วจะต้องมีอย่างนี้นะอย่างนี้นะแล้วต้องเซ็นอย่างนี้นะ พิมพ์ออกมาแล้วทางยูเครนตรวจดูก่อนโอเคไหมถ้าไม่โอถ้าโอเคทุกอย่างก็ไปร่างเป็นสัญญามาเรียบร้อยพอยูเครนไปบินไปอเมริกาประธานาธิบดีจับมือกันเสร็จก็เซ็นไม่ใช่ว่าจะมาพิมพ์กันเดี๋ยวนั้นแล้วก็ยังไม่ได้อ่านอะไรพวกนี้ก็เตรียมมาหมดแล้ว ใช่ไหมก็แสดงว่ามีข้อตกลงแล้ว
ค่ะ
แต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไปทะเลาะกันอย่างนั้นน่ะ ถูกไหม มันมีตัวแปรที่สามอย่างที่ผมบอกว่าตอนหลังมันแตกเป็นสามก๊กไง เดิมเนี่ยนาโต้มันมันมันเนื้อเดียวใช่ไหมชูเซเลนสกี้ขึ้นมารบกับรัสเซียตอนหลังนาโต้กลายเป็นอเมริกานาโต้แล้วก็รัสเซีย ใช่ไหมฮะ เพราะเหตุที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ยเพราะว่า นะยุโรปไม่ยอมไงฮะ ยุโรปไม่ยอม ยุโรปไม่ยอมก็ เซเลนสกี้ก็เลยต้องมาเล่นบท ออกทีวีแล้วทะเลาะกับทรัมป์ อันนี้อันนี้เรียกว่าผิดคิว แต่เป็นการผิดคิวที่ว่า ยุโรปเขาวางแผนกับเซเลนสกี้มาว่าให้เล่นอย่างนี้นะ อ่า แล้วข้อสันนิษฐานของผมเป็นจริงไหมเราตามกันไปดูต่อไปสังเกตไหมว่าเซเลนสกี้กลับจากทำเนียบขาวเกิดอะไรขึ้นนะโอ้โหเคียร์สตาร์เมอร์เรียกไปอังกฤษเลย อังกฤษพร้อมสนับสนุนคุณเต็มที่เซเลนสกี้เดินหน้าต่อไป
ค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอเท่านั้นยังไม่พอคุณกีตาร์
ค่ะ
King Charles เปิดวังส่วนตัวของท่าน คฤหาสน์ส่วนตัวชาวที่ชานกรุงลอนดอนเชิญเซเลนสกี้เข้าพบเป็นการส่วนตัว เห็นไหม อันเนี้ยมันเป็นสัญญาณแล้วก็พวก อี ยู European Union ทั้งหลายก็ดาหน้าออกมาสนับสนุนยูเครน
ค่ะ
ทำให้ทรัมป์เห็นว่า ตอนนี้ยุโรปชักจะไม่ฟังอเมริกาแล้ว เริ่มจะแข็งข้อแล้ว ทำไมถึงแข็งข้อ ผลประโยชน์ของยุโรปในสหในยูเครนนี่เยอะฮะ เยอะแล้วทรัมป์แกจะมาหักดิบเนี่ย ไม่ได้เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะผมจะ
ค่ะ
สาธยายให้ฟังว่าผลผลประโยชน์ของยุโรปในยูเครนอ่ามีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวผมข้ามประเด็นนี้ไปก่อนนะเอาเข้าเรื่องตรงนี้ก่อน ทีนี้พอมันแตกเป็นสามก๊กปุ๊บ เอ่อ ทรัมป์ยุโรปก็ไม่ฟังยูเครนก็หนุนเซเลนสกี้ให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 ้สู้กับรัสเซียต่อใช่ไหมฮะมันก็ส่งผล มาถึงการเจรจาครั้งนี้ด้วย นะตอนนี้เป็นสามก๊กแล้วนะพอปูตินไปคุยกับรัสเซีย
ค่ะ
นะฮะ มันถึงไม่มีข้อสรุป
ทรัมป์คุยกับรัสเซีย ค่ะ
เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าคนฝ่ายมันขาดฝ่ายที่สามไง อี ยู ต้องโอเคด้วยถ้า อี ยู ไม่โอเคมันก็ยังไม่จบ ถูกไหมฮะ เพราะตอนนี้เนี่ยทรัมป์ต้องการให้เซเลนสกี้เซ็นสัญญาเซเลนสกี้ไม่เซ็นเซเลนสกี้เชื่อยุโรปเพราะยุโรปหนุนเซเลนสกี้อยู่ใช่ไหมปูตินมาคุยกับทรัมป์ Agenda นี้ว่าถ้าเกิดว่าตกลงกับ อี ยู ได้จะมีเงื่อนไขอะไรบ้าง อันนี้หนึ่ง แต่ผมทราบอยู่แล้วว่าจะไม่มีข้อตกลงกันมาออกมา เพราะว่าปูตินพบกับทรัมป์มันยังขาด อี ยู นะฮะ อี ยู ไม่อยู่นี่มันตกลงกันไม่ได้ เพราะมันมีเงื่อนไขที่ว่าจะใหญ่ๆ สามสี่ ตัวที่มันจะต้องคุยกันให้ให้แตกก่อน มันถึงจะยุติสงครามนี้ได้ ข้อเสนอที่ว่าให้หยุดยิงนี้เลิกเลิกคุยเป็นไปไม่ได้รัสเซียเขาไม่เอาอยู่แล้ว เพราะทุกครั้งที่ผ่านมาหยุดยิงก็คือการให้ยูเครนมีโอกาสพักรบแล้วก็เสริมกำลังเสริมอาวุธเข้ามาใหม่ ซึ่งอันนี้มันก็เกิดขึ้นตลอดเวลา ปูตินบอกลืมไปเลย ถ้าจะคุยก็คุยยุติสงคราม หยุดสงคราม ถ้าแค่หยุดยิงไม่เอาใช่ไหมฮะ เพราะมันก็จะกลับเข้าไปสู่วงจรเดิม อ่า ทีนี้พอคุยกับปูตินเสร็จปุ๊บนะฮะ ว่าปูตินรับได้ในเงื่อนไขอะไรบ้าง ทรัมป์ก็จะไปคุยกับยุโรปต่อนะครับ ทีนี้อย่างว่าแหละ แกเรียกเซเลนสกี้มาก่อนนะฮะ ทางยุโรปก็กลัว กลัวว่าทรัมป์จะไปหักดิบนะ คุยคุยกับปูตินมาแล้ว แล้วก็มาเรียกเซเลนสกี้มาแล้วหักจบปิดหักมุมเลย
ค่ะ
แล้วไปตกลงอะไรกันก็ไม่รู้ แล้วยุโรปผลประโยชน์เยอะแยะ
มัดมือชกเลย
นี่จะได้คืนหรือเปล่าไอ้เงินที่ลงไปจะได้อะไรหรือเปล่า ยุโรปก็ไม่ยอม พอพอเซเลนสกี้มาคุยกับคุณกีตาร์เห็นไหมโอ้โหมานั่งกันหน้าสลอนเลยต้องมาคุมถูกไหมฮะ
ค่ะ
ต้องมาดูว่าตกลงอะไรกันคุยอะไรกัน ฉันต้องนั่งฟังด้วยนะ อ่า ฉันต้องนั่งพยักหน้าด้วยยุโรปต้องอยู่ คุณกีตาร์เคยเคยเป็นนายหน้าค้าที่ดินไหม เคยขายที่ดินอะไรอย่างงี้ป่ะ
ยังไม่เคยเลยค่ะ กัปตันคะ
เออ อืม สมมุติว่ามีที่ดินต่างอ่า
เชื่อมโยงกันยังไง?
สมมุติว่าที่ที่มีที่ดินต่างจังหวัดผืนหนึ่งอ่ะเจ้าของเป็นชาวไร่ทำนาวันหนึ่งมีถนนตัดผ่านราคามูลค่ามันเพิ่มขึ้นมายี่สิบเท่า มีนายทุนมาซื้อ แล้วมันก็จะมีนายหน้าวิ่งมาคนนี้เอาเอาเอกสารให้คนนี้ไปล่อน คนนี้ไปล่อน คนนี้ไปล่อน ตกลงมีนายหน้าสิบกว่าคน ไอ้วันขายอะนะ ก็ไปตกลงเซ็นกันที่ว่าการอำเภอคุณกีตาร์จะเห็นนายหน้านั่งเป็นสิบคนเลยนะมายาวเรียงแถว
ค่ะ
นั่นคือภาพที่ผมเห็นในการประชุมทรัมป์กับเซเลนสกี้
อ๋อ
นายหน้านั่งกันเป็นสิบคนเลย ทุกคนต่างต้องการว่าส่วนแบ่งของฉันอยู่ตรงไหนเข้าใจไหมฮะ นั่นแหละ จริงๆอ่ะทรัมป์แกพลาดไปนิดนึง ก่อนที่จะคุยกับเซเลนสกี้เนี่ย แกต้องคุยกับ อี ยู ก่อน เพราะ อี ยู เป็นเจ้าภาพงานนี้ พี่กี้แกไม่มีอะไรหรอก อันนี้เป็นการวิเคราะห์ของผมนะ ท่านอื่นอาจจะไม่เห็นด้วย
ค่ะ
แกแพ็คกระเป๋าวันนี้พรุ่งนี้แกก็ไปแล้ว แกอาจจะไปอยู่กับมาคองที่ฝรั่งเศส แกอาจจะไปอยู่ประเทศเยอรมันก็ได้ แกไปอยู่กับทรัมป์ที่อเมริกาก็ได้ เงินทองก็เยอะแยะร่ำรวยมหาศาลดูข่าวไหมฮะที่ที่ผู้สื่อข่าวเข้ามาลงอ่ะภรรยาเซเลนสกี้แกไปช็อปที่นิวยอร์กอ่ะโอ้โหช็อปทีเท่าไหร่อ่ะเออแบรนด์เนมทั้งนั้นใช่ไหมแกร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วตัวแกเองแกก็เป็นนักแสดงนะแกสวมบทบาทประธานาธิบดีมาก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ อี ยู ถ้า อี ยู ไม่โอเคเนี่ยสงครามมันก็ยังไม่ยุติ วันนั้นเนี่ยมันถึงมานั่งมันนั่งกันหน้าสลอนไง <laughs> ว่าตกลงตกลงอะไรกัน และ อี ยู จะได้อะไรก็เดี๋ยวจะกลับไปคุยกัน ใช่ไหมฮะ ทีนี้ ข้อตกลงนะฮะเอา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 ฝั่งรัสเซียก่อน จุดยืนฝั่งรัสเซียก่อนนะ ต่อไปเนี้ยโอเค เดี๋ยวจะจะ final ละอ่าเดี๋ยวฝั่งรัสเซีย แน่นอนลูฮานดอนเนส ที่มีคนรัสเซียอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากแล้วทำประชามติ แยกประเทศออกไปแล้ว อันนี้ไม่คืนแน่นอนนะครับ ไม่คืนแน่นอน แล้วก็ลากลงมาข้างล่าง เอ่อซาโปริเซียนะครับ เคอร์ซานนะครับ ที่ไปเชื่อมกับแหลมไครเมีย ตรงนี้ก็เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ซึ่งรัสเซียก็ไม่น่าจะยอมคืน เพราะอะไรฮะ เพราะว่าถ้าได้ตรงนี้มันจะเชื่อมไปยังแลนด์บริดจ์ที่จะเอ่อเชื่อมต่อกับแหลมไครเมีย ซึ่งเป็นที่ตั้งของท่าเรือเซวาสโตโปลของรัสเซีย ถูกไหมครับคุณกีตาร์ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตัวไอ้เคอร์ซานซาโปริเซียเนี่ย รัสเซียจะไม่มีแลนด์บริดจ์ที่จะเชื่อมกับไอ้ไครเมียนะครับ ส่วนทางจุดยืนทางฝั่งยุโรปก็จะให้รัสเซียได้สองดินแดนสองส่วนเนี่ย เคอร์ซานกับซาโปริเซียไปไม่ได้เช่นกัน อ่า นะครับ ประการที่สอง จุดยืนของรัสเซียที่ยอมไม่ได้นะครับ ก็คือว่ารัสเซียจะไม่ต้องไม่เข้าเนโตเอ้ยไม่ใช่ยูเครนจะไม่ต้องไม่เข้าเนโตยูเครนจะต้องไม่เข้าเนโตแล้วก็ยูเครนเนี่ยอาจจะมีกองทหารได้เหมือนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเป็นกองกำลังป้องกันตัวเอง
ยูเครน
ไม่ได้มีศักยภาพที่จะมาบุกรัสเซียทีหลังอ่าแต่อันเนี้ยมันก็ยังเป็นความสำคัญมันก็ยังเป็นรองกว่ากว่ารัสรัสเซียเอ่อยูเครนต้องไม่เข้าเนโตอันอันแรก อันที่สองดินแดนสำคัญสำคัญเนี้ยต้องไม่คืน
ค่ะ อืม
รัสเซียเขาต้องยึดหมด ทีนี้มันก็โยน กลับไปที่ อี ยู ละว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปตามเนี้ย อี ยู จะเสียผลประโยชน์ขนาดไหนแล้วโอเคไหม อืม ใช่ไหมฮะ รัสเอ่อสหรัฐพร้อมจบอยู่แล้ว สหรัฐไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรตรงนี้มากมายแต่ถ้า ต้องการให้สหรัฐออกแรง ลงไป เอ่อเป็นผู้ไกล่เกลี่ยนู่นนี่นั่นมันก็ไม่ ทำงานฟรีมันก็ไม่ดีถูกไหมฮะมันก็ต้องมีไอ้ mineral rare earth อะไรอย่างเงี้ยต้องมาให้อเมริกาด้วยและการที่มีอเมริกาเข้าไปขุดเอ่อ rare earth mineral ตรงนี้มันก็ ประการหนึ่งมันก็เป็นเอ่อผลประโยชน์ของอเมริกาแล้ว อีกมุมหนึ่งมันก็เป็นการรับประกันความปลอดภัยให้ยูเครนส่วนหนึ่งด้วยเพราะว่าถ้าอเมริกาโจมตีเข้าไปก็เท่ากับโจมตีผลประโยชน์ของอเมริกาถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม
ตอนนี้ ผมคิดว่าบอลมันอยู่ที่เท้าของ อี ยู ละ ว่า อี ยู เนี่ยเขาจะ โอเคหรือไม่โอเคเขาก็ต้องไปคุยกัน นะฮะ ความฝันที่ว่า เอ่อ ของพี่กี้แกก็พูดไปเรื่อยอะแกบอกจะเอาไครเมียจะเอา พื้นที่ทั้งหมดที่ รัสเซียยึดไปได้เนี่ยต้องคืนให้ยูเครนทั้งหมดอันนี้เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไม่ต้องไปฟังแกก็พูดตามบทนะฮะครับ ผู้กำกับเขียนมาไงแกก็พูดตามนั้นเนี่ยแต่มันอยู่ที่ อี ยู ต่างหากตอนนี้สงครามตอนนี้ไม่จบอ่ะคุณกีตาร์พุ่งเป้าไปที่เดียวเลยคือ
ค่ะ
อี ยู ครับ
อืม
อี ยู นี่
ค่ะ
ถ้าเกิดว่า อี ยู ไม่โอเคนะมันจะนำไปสู่อะไรนี่มันจะนำไปสู่นี่ครับภาพนี้เลย ผมจะให้เอ่อ คุณกีตาร์ดูนะ
ค่ะ
Ukrainian Presidential Office Deputy Head Colonel เอ่อ Pavlo Palisa นะครับเขาบอกว่า Russian plan to uh, seek to cede roughly uh, two hundred twenty thousand additional square kilometer by the end of twenty twenty-six หมายความว่าไงฮะแผนของรัสเซียเนี่ยเขาก็จะ ถ้าเกิดตกลงกันไม่ได้เขาก็จะบุกบุกยึดมาเรื่อยนะฮะแล้วไปถึงชานกรุง เคียฟเลยแล้วเมืองคาคีฟที่เป็นเมืองอุตสาหกรรมใหญ่อันดับสองก็โดนโดนยึดเรียกว่ายูเครนโดนยึดไปทั้งประเทศแล้วข้างล่างเนี่ย ตอนนี้เคอร์ซานซาริเอ่อซาโปริเซียได้แล้วนะฮะเขาจะยึดขยายออกไปถึงโอเดสซาซึ่งจะปิดทางออกทางทะเลของยูเครนทั้งหมดยูเครนจะไม่มีทางออก
ค่ะ
ทางทะเลเลยแล้วก็จะหมดความหมายนี่รูปที่เอ่อ ฝ่ายเอ่อเป็น Head เอ่อ of Deputy Office President Office นะ Pavlov Pavlo Paliso เขาเขียนไว้เนี่ยเป็นรูปนี้ฮะผมจะเอาให้ดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งให้คุณกีตาร์ คือรูปนี้เลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ นี่คือสิ่งที่ฝั่งของรัสเซีย
อืม
เอ่อ ออกมาบอก
ใช่ ตัวตัวสีอ่อนเนี่ย
ค่ะ
คือว่าถ้ารบกันต่อไปอ่ะในปีสองศูนย์สองหกเขาจะยึดให้หมด และเห็นไหมครับ ตรงนี้สีอ่อนตรงเนี้ย ถ้าเขายึดมาถึงโอเดสซายูเครนจะไม่มีทางออกทางทะเลทางทะเลเลยนะฮะ แล้วยึดตีเข้าไปถึงกรุงเคียฟตรงนี้นะครับ ซึ่งถามว่าศักยภาพของรัสเซียทำได้ไหมทำได้ด้วย เพราะยุโรปตอนนี้ก็ยอบยับไม่ไหว
ค่ะ
ทีนี้บอลมันอยู่ในเท้าของยุโรปแหละว่าจะโอเคหรือไม่โอเค
อืม
แล้วผมบอกคุณกีตาร์ไปแล้วว่า สิ่งที่รัสเซียยอมไม่ได้ไครเมียนี่ไม่ต้องไปพูดนะฮะ เอาเรื่องอ่าลูคานกับดอนเนสเนี่ย อันเนี้ยยังไงคุยไม่ได้อยู่แล้ว ต้องต้องเป็นของรัสเซียอยู่แล้ว แล้วก็ตัวที่เอ่อซาโปริเซีย
ค่ะ อืม
ตรงนี้รัสเซียก็ไม่น่าจะยอมที่ว่ามา
<unintelligible> ค่ะ
มาเคอร์ซานกับซาโปริเซียที่มาเชื่อมกับแหลมไครเมีย เพื่อให้มันมีเอ่อมี
ก็ไม่ยอม
land bridge ใช่ไหมฮะ ตรงนี้มันจะเป็น land bridge ให้รัสเซียไปสู่ฐานทัพในไครเมีย ตรงนี้ก็ไม่ยอมนะฮะ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือว่า ยูเครนต้องไม่ต้องไม่เข้านาโต้อ่า อันนี้แหละ ทีนี้ทางยุโรปรับได้ไหม ถ้ารับได้ก็คือจบฮะ ถ้ารับไม่ได้ก็คือไม่จบ